ภรรยาจ้างครูสอนพิเศษให้ลูกสาว1 ปีเต็ม แต่ผลการเรียนของลูกกลับดิ่งลงเหว ตกฮวบไม่เบรก ผมขอให้เปลี่ยนครูสอนพิเศษ แต่ภรรยากลับไม่ยอมเด็ดขาด วันนี้ผมดูลูกสาวว่าไม่ตั้งใจเรียน แต่ลูกกลับร้องไห้ไปเล่าไปว่า ทุกครั้งที่ลุงให้การบ้านหนูเสร็จก็จะไปนวดให้แม่ เสียงของแม่ทำให้หนูรำคาญอ่านหนังสือทำการบ้านไม่รู้เรื่องเลย คำพูดของลูกสาวทำให้หลังผมแข็งทื่อฝ่ามือเย็นเฉียบเต็มไปด้วยเหงื่อ เวียนเวียนลูกบอกว่าลุงมานวดให้แม่แล้วเขาไปนวดกันที่ไหนเหรอลูกเห็นไหม เขานวดกันในห้องนอนของพ่อกับแม่เลย แต่ทุกครั้งเขาก็ล็อกประตูไว้ ใช่แล้วพ่อทำเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรนะ เพราะแม่ห้ามไม่ให้หนูพูด ไม่งั้นแม่จะตีหนูพ่อช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับให้หนูได้ไหม ผมพยักหน้าตกลงกับลูกสาวในตอนนั้นเองเสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้น ลูกสาวรีบวิ่งไปที่ประตู พ่อเดี๋ยวหนูไปเปิดเอง คงเป็นครูชูเดี่ยวกวนแหละพอเปิดประตูออกไป ก็เป็นชูเดี่ยวกวนจริงๆ เขาชนะไปเล็กน้อย เมื่อเห็นผม แต่ก็รีบตั้งสติได้อย่างรวดเร็วสวัสดีครับคุณเชิญ ผมมาสอนพิเศษให้เวียนเวียนครับ ด้วยลักษณะงานของผมเลยต้องไปทำงานต่างจังหวัดทั้งปี ผมเคยเจอชูเดี่ยวกวนแค่ครั้งเดียววันนี้เลยได้สังเกตเขาชัดๆ ปากแดงฟันขาวรูปร่างสูงโปร่งท่าทางดูดีมาก เป็นผู้ชายหนุ่มแบบที่ทำให้ผู้หญิงหวั่นไหวได้ง่าย เดี่ยวกวนชุดที่พี่ใส่วันนี้สวยไหมจ๊ะ ถ้าคุณเชิญเห็นว่าสวยก็สวยครับ ไม่ต้องถามความเห็นผมหรอกครับ ผมขอพาเวียนเวียนเข้าห้องหนังสือก่อนนะครับ การมาปรากฏตัวของผมก็ทำให้ภรรยาของผมตกใจมาก ทำไมคุณถึงกลับมาได้ งานเสร็จเร็ว ผมก็เลยรีบกลับมา ดูเหมือนว่าคุณจะสนิทกับครูสอนพิเศษของลูกเรามากนะ คุณคงคิดมากไปแล้วฉันนับถือเขาเหมือนกับน้องชายแท้ๆ น้องชายเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ พอเห็นครูชูทีไรฉันก็คิดถึงน้องชายขึ้นมาทุกที ระหว่างที่เธอพูดดวงตาก็เริ่มคลอน้ำตา ผมพยักหน้าไม่ซักอะไรต่อ ที่รักเดี๋ยวฉันไปล้างหน้าก่อนร้องไห้จนเครื่องสำอางเลอะหมดแล้ว ภรรยาผมเดินเร็วเข้าไปในห้องน้ำ ระหว่างทางยังหยุดชะงักหน้าห้องหนังสือเล็กน้อย ส่วนผมกลับเข้าห้องนอนไปค้นหาหลักฐาน ในตู้เสื้อผ้าของภรรยามีของเล่นผู้ใหญ่ซ่อนอยู่หลายชิ้น แถมยังมีชุดชั้นในผู้ชายใหม่เอี่ยมแต่ไม่ใช่ขนาดของผม ตอนนี้ผมเชื่อคำพูดของลูกสาวแล้ว เพียงแต่พวกเขาไม่ได้แค่นวดธรรมดาแต่กำลังทำเรื่องอย่างอื่นที่ลึกซึ้งกว่านั้น เหตุผลที่ภรรยาไม่ยอมเปลี่ยนครูสอนพิเศษก็หาเจอแล้ว เราแต่งงานกันมา9 ปีชีวิตคู่ถือว่าราบรื่นมีความสุขดี แต่ปีนี้หน้าที่การงานของผมโตเร็วมาก ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารของบริษัทรายได้ถือว่าอยู่ชนชั้นกลาง แต่ในเวลาเดียวกันงานเลี้ยงลูกค้า และการออกไปสังสรรค์ก็เพิ่มมากขึ้น เวลาที่ผมอยู่บ้านกับลูกสาวและภรรยาเลยน้อยลงไปมาก เรื่องเงินทองผมไม่เคยหวงภรรยา เธออยากได้อะไรผมก็ซื้อให้หมด ตั้งแต่มีลูกสาวภรรยาก็ไม่ค่อยแต่งตัวแล้ว เธอทุ่มเททุกอย่างให้เวียนเวียน แต่เมื่อปีที่แล้วภรรยาผมเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เริ่มซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าหรูๆ สไตล์การแต่งตัวก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อก่อนใส่แต่รองเท้าผ้าใบ ตอนนี้กลายเป็นรองเท้าส้นสูงทั้งนั้น คอเสื้อก็เว้าลึกขึ้นเรื่อยๆ กระโปรงก็สั้นขึ้นทุกวัน เรื่องบนเตียงภรรยาก็เริ่มเฉยเมยมักอ้างเหตุผลปฏิเสธผม บอกว่าต้องเข้านอนกับลูกสาว มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปทำงานต่างจังหวัดกลับมา ที่คอของเธอมีรอยข่วนแดงๆ ความจริงภรรยามีคนอื่นมาตั้งนานแล้ว แต่ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ผมออกมาจากห้องนอนอย่างเงียบๆ และตอนนั้นภรรยาก็ออกมาจากห้องน้ำเหมือนกันที่รักคะ คุณไม่สบายหรือเปล่า หน้าคุณซีดมาก เธอบอกผมว่าแพ้อะไรสักอย่าง เธอยังบอกให้ไปหาหมออยู่เลย ตอนนี้คิดย้อนกลับไปผมนี่โง่สุดๆ โง่แบบถึงขีดสุดจริงๆ ตอนนี้ในใจผมยังปั่นป่วนไม่หยุด เหมือนหัวใจถูกลวดหนามบาด แต่เป็นเสียงชู้ของภรรยากำลังสอนพิเศษให้ลูกสาวผมอยู่ ถ้าตอนนี้ผมลุกขึ้นมาเอาเรื่องพวกเขา พวกเขาต้องไม่ยอมรับแน่นอน เพราะผมยังไม่มีหลักฐานชัดเจน ทุกอย่างเป็นแค่การคาดเดาของผมเอง ที่สำคัญกว่านั้นคือลูกสาวยังอยู่ในบ้าน ผมปล่อยให้ลูกเห็นเรื่องแบบนี้ไม่ได้ ที่รักเดี๋ยวฉันเอาผลไม้เข้าไปให้เวียนเวียนกับครูซูนะ ผมตอบเบาๆ หลับตานวดขมับภรรยาอุ้มจานผลไม้เข้าไปในห้องหนังสือ ประตูเปิดอ้าอยู่ เสียงในห้องลอดออกมาได้ชัดเจน ครูชูลำบากครูมากนะคะ เวียนเวียนดื้อมากใช่ไหมคะ นี่เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ จริงๆ เวียนเวียนฉลาดมากเลยนะครับ ฟังจากบทสนทนาของสองคนนั้น ผมไม่รู้สึกถึงอะไรผิดปกติเลย หรือไม่แน่พวกเขาอาจตั้งใจพูดให้ผมได้ยินก็ได้ แม่วันนี้ให้ครูชูไม่ต้องไปนวดให้แม่ได้ไหม ยังพูดไม่ทันจบ ภรรยาผมก็รีบเอามือปิดปากลูกสาวทันที เธอเหลือบมองออกมาทางห้องนั่งเล่นมาทางผม เวียนเวียนอย่าพูดมั่วๆนะ แม่จ๋าหนูรู้แล้วค่ะ ไม่นานภรรยาก็เดินออกมาจากห้องหนังสือ เธอเรียกผมเบาๆ ที่รักกลับแล้วเหรอ ผมไม่ตอบเธอ ได้ยินเสียงเธอถอนหายใจอย่างโล่งอก พอชูเดี่ยวกวนกำลังจะกลับผมก็ลืมตาขึ้นครูชูทานข้าวด้วยกันก่อนสิ ไม่เป็นไรครับคุณเชิญ ผมยังมีธุระต่อครับครูชูจะไปเดทกับแฟนหรือเปล่าครับ ผมจ้องชูเดี่ยวกวนด้วยสายตาแบบมีใน แล้วก็เหลือบมองภรรยาด้วย อยู่ดีๆ เขาก็เกรงขึ้นมาทันที ผมกับแฟนนัดกันทานข้าวที่ร้านอาหารแล้ว นั้นดีเลยครอบครัวผมก็นานแล้ว ไม่ได้ออกไปทานอาหารข้างนอก พวกเราไปทานอาหารร่วมกันสักมื้อดีไหมครับ ขึ้นรถมากับพวกเราก็ได้คุณสบายใจ พวกเราจะไม่รบกวนอะไร ความจริงผมอยากไปดูว่าเขามีแฟนจริงหรือเปล่า เขาเหลือบมองภรรยาผมเหมือนส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ที่รัก เรากินข้าวที่บ้านก็ดีแล้วนี่คะ จะไปลำบากครูชูทำไมกันล่ะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ดีไม่ใช่เหรอ เห็นผมยืนยันแบบนั้นภรรยาก็ไม่พูดอะไรต่อ งั้นคุณเฉินคะ เดี๋ยวผมขอโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ ผมพยักหน้า เห็นชูเดี่ยวกวนถือโทรศัพท์ออกไปข้างนอก คงโทรไปแก้ตัวกับใครสักคน พอเขากลับมา ผมก็ขับรถพาทุกคนไปที่ร้านอาหาร บนเบาะหลังเขาถือโทรศัพท์ตลอด พิมพ์ข้อความไม่หยุด โทรศัพท์ของภรรยาที่เบาะหน้า ก็เด้งแจ้งเตือนขึ้นมาเรื่อยๆ พวกเขานี่ไม่เห็นหัวผมเลยจริงๆ พอถึงร้านอาหาร ชูเดี่ยวกวนก็รีบแยกออกจากพวกเราทันที คุณเฉินครับ แฟนผมรออยู่ทางโน้นแล้วครับ พูดจบ เขาก็เดินไปทางที่ตัวเองชี้ ตรงนั้นมีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่จริงๆ เห็นที่นั่งข้างๆยังว่างอยู่ ผมเลยเดินเข้าไปนั่งด้วยตัวเอง พอนั่งลงได้ไม่นาน ก็มีคนเรียกชื่อผม เจ้านายเทียว บังเอิญจังค่ะเจ้านายก็มากินร้านนี้เหมือนกัน ตอนนั้นผมเพิ่งสังเกตเห็นว่า ผู้หญิงที่นั่งตรงข้ามชูเดี่ยวกวน คือพนักงานในแผนกผมเอง ชื่อจางคีคี นี่แฟนคุณเหรอ ไม่ใช่แฟนค่ะ นี่ชูเดี่ยวกวนค่ะ แต่เขาอีกไม่นานก็จะเป็นสามีหนูแล้ว พูดจบหน้าเธอก็แดงจัด แต่สีหน้าของชูเดี่ยวกวนกลับดูเกรง หน้าของภรรยาผมยิ่งซีดไปใหญ่ จริงๆ แล้วดูหน้าคนไม่ออกเลยจริงๆ ดูชูเดี่ยวกวนเหมือนหนุ่มเรียบร้อย แต่กลับเจ้าชู้ตัวพ่อ ที่บ้านมีแฟนเด็กน่ารัก ข้างนอกมีสาวรุ่นพี่สุดแสบ แฟนของคุณเป็นครูสอนพิเศษให้ลูกสาวผมอยู่ ผมยิ้มพลางมองชูเดี่ยวกวน แล้วก็หันไปมองภรรยาผมทีหนึ่ง ครูสอนพิเศษเหรอ เดี่ยวกวน เมื่อก่อนคุณเรียนโง่ไม่ใช่เหรอ คีคี ผมสอนเด็กยังไงก็ไหวอยู่แล้ว สั่งอาหารกันก่อนเถอะ เธอพยักหน้า ไม่พูดอะไรต่อ ผมเองก็เงียบไปเช่นกัน เสี่ยวจ้าง ผมเพิ่งได้รับมอบหมายงานด่วน มะรืนนี้คุณไปทำงานต่างจังหวัดกับผมนะ ได้ค่ะ เจ้านายเทียว ผมละสายตากลับมา มองที่เมนูอาหาร ที่รัก คุณต้องไปทำงานต่างจังหวัดอีกแล้วเหรอ งานค่อนข้างเร่งด่วน ครั้งนี้น่าจะต้องไปเกิน1 อาทิตย์ ภรรยาพยักหน้า แววตาเธอกลับมีความดีใจแวบขึ้นมา ผมกำลังสร้างโอกาสให้พวกเขาอีกครั้ง ใกล้จบมื้อเย็น ผมได้รับข้อความหนึ่ง ผมติดตั้งกล้องตัวจิ๋วที่บ้านคุณเสร็จแล้วครับ ผมยกชาขึ้นมาดื่มหนึ่งอึก แล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ กล้องตัวเล็กเป็นแค่การกันไว้ก่อน ละครใหญ่ของภรรยาผมต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาเท่านั้น วันรุ่งขึ้นภรรยามาส่งผมที่สนามบินด้วยตัวเอง ชูเดี่ยวกวนก็มาส่งจางคีคีที่สนามบินเช่นกัน พวกเขาอยากเห็นเราขึ้นเครื่องกับตาตัวเอง แบบนั้นถึงจะสบายใจว่าจะไม่มีอะไรต้องเกรงใจ ผมกับจางคีคีไปเช็คอินขึ้นเครื่องเรียบร้อย แต่เราไม่ได้ขึ้นเครื่องจริงๆ เรื่องของชูเดี่ยวกวนกับภรรยาผม ผมเล่าให้จางคีคีฟังหมดแล้ว ผมกับจางคีคีเดินออกจากสนามบิน แล้วแยกกันไปคนละทาง เธอไปหาพ่อแม่ของชูเดี่ยวกวน ส่วนผมไปหาพ่อแม่ภรรยา ลูกสาวโทรมาหาผมด้วยนาฬิกาโทรศัพท์ พ่อแม่กำลังอาบน้ำอยู่ ครูชูจะมาถึงแล้ว เดี๋ยวรอให้ครูชูพวกเขาไปนวดให้แม่ก่อน แล้วหนูค่อยลงมาข้างล่างนะ คุณตาคุณยายรอหนูอยู่ใต้ตึก หนูไปอยู่กับตายายสักพักก่อนนะ ค่ะพ่อ ในที่สุดลูกก็ไม่ต้องทนฟังเสียงร้องครางเวลาเรียนหนังสือแล้ว พ่อแม่ภรรยาประหลาดใจกับการมาถึงกระทันหันของผมมาก ทั้งสองคนเป็นครูที่เกษียณแล้ว มารยาทดีมาก คุณพ่อคุณแม่ผมว่าจะพาไปหาหลานสาว ให้เซอร์ไพรส์หน่อยครับ พ่อแม่ภรรยาไม่พูดอะไรเพิ่มก็ขึ้นรถมากับผมเลย พอผมมาถึงหน้าคอนโด พ่อแม่ผมก็ส่งข้อความมาว่ารับเวียนไปแล้ว แต่จางคีคีส่งข้อความมาว่าเธอมาไม่ได้ ระหว่างทางมีปัญหาผมเลยพาพ่อแม่ภรรยาบุกขึ้นบ้านแทน พอเปิดประตูเข้าไปก็ได้ยินเสียงหอบหายใจแรงๆของภรรยา ดังออกมาจากห้องนอน พ่อแม่ภรรยาขมวดคิ้วทันที ประตูห้องนอนเปิดออก ภรรยาเดินออกมาเอง เวียนเวียนหนูอยู่ไหนจ๊ะ อย่าเล่นซ่อนหากับแม่นะ พ่อแม่ที่รักทำไมทุกคนมาอยู่ที่นี่กันคะภรรยาดูหอบอยู่เล็กน้อยแต่สีหน้ากลับทำเป็นปกติดีตอนนั้นชูเดี่ยวกวนก็เดินออกมาจากห้องทำงานข้างๆในห้องทำงานก็ไม่เห็นเวียนเวียนเลยครับยังมีรอยยิ้มท้าทายห้อยอยู่ด้วยซ้ำชั่วขณะนั้นผมเริ่มสับสนหรือว่าผมคิดมากไปเองจริงๆภรรยากับชูเดี่ยวกวนอาจไม่มีอะไรจริงๆที่รักทำไมคุณกลับมาแล้วล่ะพอครูชูเข้าห้องน้ำทีเดียวลูกสาวก็หายไปเลยคลิปทำงานถูกยกเลิกกระทันหันผมเลยพาพ่อแม่คุณมาหาเวียนเวียนผมทำท่ารับโทรศัพท์พูดพึมพำคนเดียวหลังวางสายผมก็กระแอมหนึ่งทีที่แท้พ่อแม่ผมเจอเวียนเวียนข้างล่าง เลยพาไปเล่นด้วยกันแล้วถ้าเวียนเวียนไม่อยู่งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับชูเดี่ยวกวนเงยหน้าขึ้นเดินจากไปเพียงแต่ลิปสติกที่มุมปากภรรยาผมเลอะไปหมดแล้วที่แขนเธอยังมีรอยข่วนอยู่ด้วยทั้งหมดนี้ทำให้ความคิดในหัวผมยุ่งเหยิงไปหมดผมไปส่งพ่อแม่ภรรยากลับบ้านนั่งอยู่ในรถคนเดียวทบทวนว่ามีพลาดอะไรไปไหมจู่ๆก็นึกได้ว่ายังมีกล้องตัวจิ๋วติดไว้ที่บ้านผมหยิบโทรศัพท์มาเปิดกล้องวงจรปิดทันทีในวิดีโอชูเดี่ยวกวนเดินออกจากห้องทำงานแล้วพุ่งตรงเข้าไปในห้องนอนใหญ่พอเข้าไปก็ล็อกประตูห้องนอนอย่างคล่องแคล่วภรรยาผมกระโจนเข้าไปจูบชูเดี่ยวกวนราวกับเสือหิวผมหลับตาสูดหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้งทั้งความโกรธและความอับอายพุ่งขึ้นมาถึงหัว ผมบังคับตัวเองให้ดูต่อตอนที่พวกเขากำลังได้ที่ เสียงโทรศัพท์ของชูเดี่ยวกวนดังขึ้นแรกๆเขาไม่อยากรับสาย แต่พอเหลือบดูหน้าจอก็รับสายทันทีหลังจากคุยสายจบเขารีบลุกจากเตียง พี่เวิร์นบีผัวพี่ไม่ได้ขึ้นเครื่องเขาไปรับพ่อแม่พี่มาที่บ้านแล้วเป็นไปได้ยังไงกันใครพูดคีคีพูดรีบเก็บกวาดเดี๋ยวนี้ผัวพี่อาจรู้เรื่องของเราแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่แน่ใจนักจนดูคลิปย้อนจบผมก็เข้าใจทุกอย่างมันไม่ใช่แค่ผมสงสัยอีกต่อไปพวกเขาเป็นชู้กันจริงๆผมยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าจางคีคีทำแบบนั้นไปทำไมผมหยิบโทรศัพท์โทรหาจางคีคีว่างไหมออกไปดื่มกาแฟกันหน่อยในร้านกาแฟมีเพลงคลอเบาๆจางคีคีนั่งอยู่ตรงข้ามดวงตาแดงก่ำทำไมคุณถึงทำแบบนั้นคนที่เจ้าชู้สองใจคือชูเดี่ยวกวนทำไมคุณถึงช่วยเขาเจ้านายเทียวค่ะตอนฉันกำลังจะไปบ้านชูเดี่ยวกวนอยู่ดีๆก็คลื่นไส้อยากอาเจียนถึงนึกขึ้นได้ว่าประจำเดือนไม่มา2 เดือนแล้วฉันไปร้านขายยาไปตรวจดูถึงรู้ว่าท้องแล้วเดิมที่ฉันกับเดี่ยวกวนก็จะแต่งงานกันอยู่แล้วตอนนี้ฉันท้องลูกของเขาฉันเลยอยากให้โอกาสเดี่ยวกวนอีกครั้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นชั่วขณะนั้นผมพูดไม่ออกเสี่ยวจางถ้าอย่างนั้นคุณรับประกันได้ไหมว่าต่อไปชูเดี่ยวกวนจะไม่นอกใจอีกถึงเขาจะตัดขาดการติดต่อกับภรรยาผมได้จริงคุณมั่นใจเลยว่าเขาจะไม่ไปหาใครคนอื่นอีกผมนี่คนโดนสวมเขาแท้ถ้ายังต้องมานั่งพร่ำเตือนคนอื่นอีกเหรอคงไม่หรอกเจ้านายเทียวค่ะถ้ามีลูกแล้วเขาก็จะหยุดเจ้าชู้เองแล้วภรรยาผมและเธอก็มีลูกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ จางคีคีกำมือแน่นไม่ตอบอะไรผมเคารพการตัดสินใจของเธอแต่ผมขอถามอย่างหนึ่งคุณได้บอกอะไรกับชูเดี่ยวกวนไปบ้างหรือยังตอนนี้เขารู้หรือยังว่าผมรู้เรื่องทั้งหมดว่าเขากับภรรยาผมมีอะไรกันจางคีคีเงยหน้ามองผมแล้วส่ายหัวเจ้านายเทียวคะฉันแค่บอกเขาว่าทริปทำงานถูกยกเลิกแล้วคุณไปรับพ่อแม่ภรรยากลับบ้านเรื่องอื่นฉันไม่ได้พูดอะไรเลยฉันยังคิดไม่ตกบางทีอาจไม่อยากแชร์เรื่องนี้แล้วด้วยซ้ำผมถอนหายใจใส่จางคีคีเก็บความคิดเมื่อกี้กลับมาเรื่องของคุณคุณตัดสินใจเองแค่ขออย่างเดียวคืออย่ามาเสียใจทีหลังก็พอหลังจ่ายเงินเสร็จผมก็ออกจากร้านกาแฟพอกลับถึงบ้านภรรยาก็รีบเข้ามากอดแขนทันทีที่รักฉันอยากเปลี่ยนครูสอนพิเศษให้ลูกสาวเรียนกับครูชูผลการเรียนลูกไม่ดีขึ้นเลยจริงๆแล้วแต่เธอพอใจก็เอาตามนั้นเลยที่รักเราสองคนไม่ได้ใกล้ชิดกันนานแล้วนะวันนี้ลูกก็ไม่อยู่บ้านพอดีเราจะได้ไม่ต้องกั้นอีกต่อไป ผมหัวเราะมุมปากกั้นอาการคลื่นไส้ไว้หวาดของผมยังไม่หายดีเลยผมไม่มีอารมณ์พูดจบผมก็เดินเข้าห้องน้ำทันทีในขณะที่ยังรู้สึกได้ถึงสายตาร้อนเผาของเธอมองตามมาภรรยาดูเหมือนกำลังเช็คปฏิกิริยาผมถอดเสื้อผ้าออกเผอิญเหลือบไปเห็นถังขยะแท่งพลาสติกอันหนึ่งสะดุดตาผมสองขีดสีแดงเด่นชัดที่แท้ภรรยาผมท้องแล้วถึงได้วันนี้เป็นฝ่ายเข้าหาผมก่อนอยากมีอะไรกันแบบสามีภรรยาเธอตั้งใจจะเอาลูกของตัวเองกับชูเดี่ยวกวนมายัดใส่หัวผมโดนสวมเขายังไม่พอยังจะให้ผมเลี้ยงลูกให้มันอีกทันใดนั้นภรรยาก็มากระหน่ำเคาะประตูห้องน้ำเหมือนคนบ้าที่รักเปิดประตูหน่อยสิฉันจะเข้าไปแป๊บหนึ่งน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความรุนแรงเวินวีผมกำลังอาบน้ำอยู่เดี๋ยวค่อยเข้ามาผมเปิดฝักบัวปล่อยเสียงน้ำให้ดังกลบไปทั่วห้องน้ำหยิบโทรศัพท์โทรออกสองสายจากนั้นก็แกล้งอาบน้ำนานเป็นพิเศษพอผมเปิดประตูห้องน้ำออกมาภรรยาก็พุ่งเข้ามาทันทีที่รักคุณเห็นอะไรหรือเปล่าผมจะเห็นอะไรล่ะภรรยาส่ายหัวพูดเบาๆว่าไม่เห็นก็ดีแล้วใช่ไม่เห็นก็ดีตอนนั้นเองเสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้นผมหันมองภรรยาหนึ่งทีเวิร์นวีเธอไปเปิดประตูสิ ผมจะเช็ดผมแป๊บหนึ่งภรรยาเหลือบมองถังขยะแล้วก็จำใจหมุนตัวไปที่ประตูพ่อแม่ทำไมสองคนมาที่นี่อีกล่ะคะพอเห็นพ่อแม่ภรรยายืนอยู่หน้าประตูภรรยาผมถึงกับตกใจสุดๆเวิร์นวีลูกท้องแล้วทำไมไม่บอกพ่อแม่ล่ะในพริบตาใบหน้าภรรยาผมซีดเผือดทั้งตัวลุกลนไปหมดแม่พูดอะไรเพ้อเจ้อเนี่ยเชิญพ่อแม่เข้ามานั่งข้างในก่อนครับผมพาพวกท่านไปนั่งที่โซฟาห้องนั่งเล่นส่วนตัวผมยืนอยู่ที่หน้าประตูไม่ยอมขยับไปไหนเพราะยังมีอีกคนหนึ่งกำลังจะมา5 นาทีต่อมาชูเดี่ยวกวนก็โผล่มาในสภาพหอบแหกคุณเซินผมมาแล้วครับเข้ามาสิไปนั่งที่โซฟาด้วยกันเขาก็พยักหน้า ภรรยาผมก็พยายามส่งสายตาเหมือนอยากพูดคุยกับเขาแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ผมเดินไปเปิดทีวียิ้มและคิดในใจโดยที่ไม่พูดอะไรออกมา ผมเปิดวิดีโอขึ้นลบหน่อยทีวีดังขึ้นพร้อมเสียงหอบหายใจยั่วยวนของภรรยาผมภาพในห้องนอนก็ปรากฏบนหน้าจอสีหน้าของพ่อแม่ภรรยายิ่งเปลี่ยนเร็วกว่าละครนิ้วเสียอีกสองผู้เฒ่าไม่เอ่ยคำสักคำภรรยาที่เมื่อกี้เหมือนคนช็อกในที่สุดก็ได้สติกลับมารีบพุ่งไปปิดทีวีเทียวฝานคุณรู้มาตั้งนานแล้วใช่ไหมก็ไม่ถึงกับนานนักหรอกแค่ประมาณ3 วันเองแต่เรื่องที่เธอท้องน่ะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันจู่ๆภรรยาก็เหมือนคลั่งขึ้นมาคว้าข้อเสื้อผมทำไมคุณต้องให้พ่อแม่ฉันมาด้วยทำไมต้องทำให้ฉันอับอายต่อหน้าคนในครอบครัวด้วยความโมโหของเธอทำให้ผมรู้สึกว่าคนที่นอกใจและเป็นคนผิดคือผมเองผมหัวเราะขึ้นมาหลังจากนั้นชูรักของเธอก็พูดขึ้นมาว่าเด็กในท้องของพี่เป็นลูกของผมใช่ไหมครับในแววตาของเขาเหมือนเขากำลังดีใจที่จะได้เป็นพ่อคนแววตาของภรรยาสั่นไหว มองผม แล้วก็หันไปมองพ่อแม่ตัวเอง เดี๋ยวกวนเด็กคนนี้เป็นลูกของคุณจริงคำพูดประโยคนี้ของภรรยาสำหรับพ่อแม่เธอแล้วเหมือนฟ้าผ่าลงข้างหูพ่อภรรยาโกรธจนมือสั่นเขาก้าวขึ้นมาข้างหน้าอย่างรวดเร็วเงื้อมือขึ้นตีหน้าลูกสาวเนินชา ทำไมฉันถึงได้มีลูกสาวไม่รู้จักอายอย่างแกได้นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นพ่อภรรยาโกรธจนขนาดนี้ น้ำตาภรรยาพุ่งออกมาทันที คุณลุงครับ ผมจะรับผิดชอบต่อพี่เวินวีและเด็กในท้องครับชูเดี่ยวกวนกลับเป็นฝ่ายออกหน้าพูดได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกว่าครูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากอยากเป็นพ่อคุณมากใช่ไหมใช่แล้วที่ผ่านมาผมก็อยากเป็นพ่อที่ดีมาตลอดพอได้ยินผมก็ตบมือขึ้นทันทีผมพยักหน้าแล้วพูดขึ้นมาว่าคุณกล้าจะแต่งกับเธอเพื่อรับผิดชอบไหม จากนั้นเขาก็หน้าซีดอึ้งดูก็รู้ว่าสำหรับเขาแค่อยากจะสนุกชั่วคราวกับภรรยาผมเท่านั้นส่วนเด็กในท้องก็ไม่เอาแล้วผมจงใจยั่วยุชูเดี่ยวกวนเพื่อให้เขาเลือกตอนนี้สายตาของภรรยาก็จับจ้องไปที่ชูเดี่ยวกวนเหมือนกันกำลังรอคำตอบจากปากเขาเขากัดริมฝีปากเหมือนกำลังต่อสู้ในใจอย่างหนักผ่านไปพักใหญ่เขาก็เอ่ยปากขึ้นมาในที่สุดผมจะแต่งงานกับพี่เวิร์นวิครับภรรยาผมดีใจจนยิ้มไม่หุบใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มคุณอยากแต่งกับเธอก็ต้องให้เธออยากกับผมก่อนผมยังพูดไม่ทันจบภรรยาก็พูดแทรกขึ้นมาเทียวฝานฉันจะอยากกับคุณตอนนี้อย่าเลยก็ได้นั้นสิทธิ์เลี้ยงดูลูกสาวเป็นของผมนะผมจ้องหน้าภรรยาเธอไม่ลังเลแม้แต่นิดแต่เดิมฉันก็ไม่ได้อยากได้ตัวภาระนั่นอยู่แล้วฉันกับเดี่ยวกวนต่างก็มีลูกของตัวเองแล้วจะเอาเด็กคนนั้นไปทำไมอีกส่วนคุณออกไปมือเปล่าไม่ติดอะไรไปเลยนะไม่มีปัญหาใช่ไหมทำไมต้องออกไปมือเปล่าด้วยตลอดหลายปีที่ผ่านมาทุ่มเทให้บ้านหลังนี้แค่ไหนแล้วเสาเวิร์นวีเธอยังกล้าหน้ามาขอแบ่งทรัพย์สินอีกเหรอเสี่ยวฟานโทรหาทนายมาสิให้มันทำข้อตกลงหย่ากับลูกให้มันออกไปมือเปล่า วันนี้พ่อจะเป็นคนจัดการเองผมพยักหน้า ผมโทรหาเพื่อนที่เป็นทนายของผม ภรรยาและชูเดี่ยวกวนเบียดกันแนบชิด พี่เวิร์นวีไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเลี้ยงพี่กับลูกได้ เอกสารข้อตกลงถูกร่างขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากผมเซ็นชื่อเสร็จ ภรรยาก็เซ็นตาม จากนั้นทนายก็ช่วยพ่อตาโอนทรัพย์สินอีกฉบับหนึ่ง ผมนำทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ในชื่อผม โอนให้เสี่ยวฝานทั้งหมดฟรี ตอนนี้ไม่ใช่แค่สเวิร์นวีเท่านั้น แม้แต่ผมเองก็อึ้งมองพ่อของเธอ พ่อเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย ลูกต่างหากที่เป็นลูกสาวพ่อ ทำไมพ่อถึงให้เงินเขาหมดละ เงินนี่ของฉัน ฉันจะให้ใครก็เรื่องของฉัน แม่รีบห้ามพ่อหน่อยสิ พ่อต้องไม่ปกติแน่ๆ ไม่ใช่พ่อเธอที่มีปัญหา แต่เป็นเธอต่างหากที่สมองป่วย แถมโรคของเธอยังรักษาไม่หายด้วย บ้านที่ดีๆ เธอกลับดื้อจะทำลายให้หมด ต่อไปมีวันที่ต้องมานั่งร้องไห้แน่ ผู้ชายอย่างเทียวฝานเธอจะไปหาที่ไหนได้อีก พูดจบแม่ยายก็เชิดหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิ ไม่เหลียวมองสอเวินวีอีก ความจริงแล้วสมบัติทรัพย์สินทั้งหมดของพวกเขาแค่อยากยกให้หลานสาว หลังจากโอนทรัพย์สินเสร็จพวกเราก็ไปที่เขตเพื่อทำการหย่าแต่ต้องรอถึง1 เดือนถึงจะเสร็จ ผมเอาคลิปวิดีโอทั้งหมดส่งไปให้แฟนของครูดู ส่วนเธอจะตัดสินใจยังไงก็เป็นเรื่องของเธอและในขณะที่ไปทำงาน เธอลางานไปเกือบเดือนแล้ว เจ้านายเทียวคลิปวิดีโอฉันดูแล้วนะคะ จางคีคีก้มหน้าดวงตาแดงก่ำผมจ้องมองเธอคุณคิดจะทำยังไงต่อ ยังคิดจะแต่งงานกับเขาอยู่ไหม จางคีคีส่ายหัวเจ้านายเทียวคะ ฉันจะไม่แต่งงานกับเขาอีกแล้ว แล้วเด็กในท้องล่ะจะทำยังไง ฉันจะไปเอาออก ชูเดี่ยวกวนรู้หรือยังว่าคุณท้อง จางคีคีนิ่งไปอยู่นาน ก่อนจะพูดออกมาอย่างยากลำบาก ฉันยังไม่ได้บอกเขาเลยเพราะว่าเขากับภรรยาของเจ้านายกำลังจะมีลูกกัน เขาคงไม่สนใจเด็กในท้องฉันหรอก เสี่ยวจังตอนที่ผมกับสอเวินวีไปรับไปหย่า ชูเดี่ยวกวนก็คงไปด้วย คุณอยากไปกับผมไหม ผมรู้สึกว่าเรื่องที่คุณท้อง คุณควรบอกเขาสักครั้งจะดีกว่า เจ้านายเทียวฉันจะไปกับคุณค่ะ พอไปถึงสำนักงานเขต จางคีคีไม่ได้ลงรถไปกับผม จนกระทั่งผมรับไปหย่าเรียบร้อย เธอถึงได้ลงมาจากรถ การปรากฏตัวของเธอทำให้ชูเดี่ยวกวนกับสอเวินวิต่างตกใจ คีคีทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ สีหน้าของชูเดี่ยวกวนตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด เขารีบปล่อยมือจากสอเวินวี ชูเดี่ยวกวนอย่าหนีความจริงอีกเลย เรื่องของคุณกับอดีตภรรยาของเจ้านายเทียวฉันรู้หมดแล้ว ชูเดี่ยวกวนขมวดคิ้ว ทั้งตกใจทั้งงุนงง แล้ววันนี้เธอมาที่นี่ทำไม ตอนนั้นเองสอเวินวีหันมามองผมทันที มองผมเทียวฝานด้วยสายตาดูแคลน หรือว่าคุณคบกับยายนั่นแล้วสอเวินวีเธอลองทำบุญให้เด็กในท้องเธอสักหน่อยเถอะ เทียวฝานหมายความว่ายังไง สอเวินวีโกรธจัดพุ่งเข้าหาผม แต่เธอดันสะดุดขาล้มลงกับพื้น ต่อหน้าต่อตาบริเวณต้นขามีของเหลวสีแดงไหลออกมา ผมได้แต่พึมพำเบาๆ โอกาสสูงว่าคงรักษาเด็กไว้ไม่ได้แล้ว ชู่เดียวกวนหน้าตาตื่นลนลาน จางคีคีก็ยืนตัวแข็งอยู่กับที่ ดูท่าเรื่องนี้คุณคงยังไม่รู้สินะ จางคีคีท้องแล้ว ท้องลูกของคุณนั่นแหละ ถ้าวันนี้เด็กในท้องของซอเวิร์นวีรักษาไว้ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร คุณก็ยังมีลูกอีกคนอยู่ดีคำพูดของผมตอนนี้ทั้งเสียดแทงและประชดสุดๆ ส่วนจางคีคีก็หน้าแดงจัด เธอคงรู้แล้วว่าวันนี้ผมใช้เธอเป็นเครื่องมือ คีคีเธอนี่ช่างหลงผิดจริงๆ เจ้านายเทียวพูดถูกแล้วค่ะ ผมเดินไปยืนข้างๆจางคีคีก้มลงกระซิบข้างหูเธอเบาๆ เรื่องเอาเด็กออกคอยพูดกันทีหลังก็ได้ ชูเดี่ยวกวนอยากเป็นพ่อมาก ถ้าลูกของสาวเวิร์นวิรักษาไว้ไม่ได้ เขาต้องมาหาเธอแน่ๆ รอผมยาเสร็จเราค่อยพูดเรื่องเด็กกันต่อ ตอนนั้นเธอก็สามารถทำให้สองคนนั้นแตกกันได้ รีบพาไปโรงพยาบาลสิตอนนี้พวกเขาก็ตั้งสติ ผมกับจางคีคีก็รีบตามไปโรงพยาบาลด้วย แน่นอนว่าลูกของเธอก็รักษาไว้ไม่ได้จริงๆ เธอใช้สายตาโกรธแค้นมองมาที่พวกเราและหาว่าพวกเราเป็นฆาตกรฆ่าลูกเธอ มุมปากผมกระตุกเล็กน้อยเสาเวิร์นวีเนี่ยแค่เปิดปากก็พูดมั่วแล้วเสาเวิร์นวีเวลาเธอพูดต้องมีหลักฐานนะ เธอกำลังใส่ร้ายผมอยู่ ผมจะฟ้องเธอแน่ ชูเดี่ยวกวนยืนอยู่ข้างเตียงก้มหน้าไม่พูดอะไร เขาคงกำลังเสียใจเพราะเสียสิทธิที่จะเป็นพ่อไปแล้ว เที่ยวฟานออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ แล้วก็เธอด้วยจางคีคี เธอก็ออกไปให้พ้นเลย เดี๋ยวกวนจะไม่เจอเธออีกแล้ว อาจเพราะเสียลูกไปเลยทำให้เสาเวิร์นวีรู้สึกไม่ปลอดภัย ผมใช้ข้อศอกสะกิดจางคีคีเบาๆ เธอเงยหน้ามองผมทีหนึ่ง แล้วเดินไปยืนตรงหน้าชูเดี่ยวกวน ถ้าคุณตัดขาดกับผู้หญิงคนนั้น ฉันจะถือว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เราสองคนช่วยกันเลี้ยงลูกให้โต เมื่อครู่ชูเดี่ยวกวนยังทำหน้าเศร้าอยู่ แต่ตาของเขาก็พลันสว่างวาบขึ้นมา คีคีเธอพูดจริงเหรอ เงื่อนไขเดียวคือตลอดชีวิตนี้คุณจะไม่ยุ่งกับเธอคนนั้นอีก คีคีผมรับรองว่าจะไม่ยุ่งกับเธอคนนั้นอีกตลอดไป ชูเดี่ยวกวนหันตัวกลับ หันไปมองเสาเวิร์นวีที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้เสาเวิร์นวีต่อไปเราอย่าเจอกันอีกเลย อย่ามาตามหาผมอีกชูเดี่ยวกวน คุณกำลังพูดอะไรของคุณ คุณบ้าไปแล้วหรือไง ฉันเพิ่งไปเอาเด็กออกนะ เวิร์นวีดีดตัวลุกขึ้นจากเตียงในพริบตา มนุษย์นี่ศักยภาพไม่สิ้นสุดจริงๆ เธอเป็นคนเลือกเองต่างหาก ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย ชูเดี่ยวกวนกับคำไว้ไม่แพ้กัน ตลอดปีที่ผ่านมาที่คุณดีกับฉันนี่โกหกทั้งหมดเหรอ ก็เพราะว่าทั้งหมดตั้งแต่แรกคุณต่างหากที่ยั่วยวนผม ผมแค่หลงคุณช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่ตอนนี้ผมไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบต่อคุณแล้ว เรื่องราวทั้งหมดที่ผมปกปิดแฟนเอาไว้เขาก็รู้และให้อภัยผมแล้ว จางคีคีไปกันเถอะ ชูเดี่ยวกวนจุงจางคีคีออกจากห้องคนไข้ไป พอเดินมาถึงตรงหน้าผมชูเดี่ยวกวนก็หยุด ทุกครั้งที่เธออยู่กับผมเธอมักพูดว่าคุณเป็นแค่เงาหลังของผมเท่านั้น ชูเดี่ยวกวนพูดจบก็หมุนตัวเดินจากไป ผมพูดไม่ออก ที่รักฉันผิดไปแล้ว เป็นฉันเองที่ไม่รู้จักดีชั่ว เรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะ เรายังกลับไปเป็นครอบครัว3คนที่มีความสุขได้เสาเวิร์นนี้เราหย่ากันแล้วนะ ผมไม่ใช่สามีของเธออีกต่อไป คนไร้ค่าอย่างผมจะคู่ควรกับคุณได้ยังไง เธอน่าจะคิดเรื่องรายได้ในอนาคตของตัวเองให้ดีมากกว่า เที่ยวฝาน ไอ้สารเลว เธอด่าตามหลังส่วนผมก็แค่ยิ้มแล้วเดินออกจากห้องคนไข้ จางคีคีใช้เวลาคิดอยู่หลายวันถึงกลับมาทำงาน เจ้านายเทียวฉันเอาเด็กออกแล้วค่ะ ฉันก็พูดความจริงทั้งหมดกับชูเดี่ยวกวนแล้ว ตอนนั้นย่าทั้งบ้านเขาอยู่กันครบ ฉันเปิดคลิปวิดีโอนั้นให้ทุกคนดูต่อหน้าเลย พ่อเขาตีเขาแทบเป็นแทบตาย บอกว่าหน้าตาตระกูลโจของพวกเขาถูกเขาทำเสียหมดแล้ว อีกอย่างเดิมทีเขากำลังจะได้เป็นพ่อขุน ตอนนี้เลยเสียทุกอย่างเลย ฉันยังได้ยินมาว่าเขาถูกไล่ออกจากงานแล้วด้วยค่ะเจ้านายเทียว เรื่องนี้ไม่ใช่ฝีมือคุณใช่ไหม เรื่องของซูเดี่ยวกวนนั่นแหละเป็นฝีมือผมเอง ก็เสียแรงไปไม่น้อยเหมือนกัน หลังจากวางสายกับจางคีคีได้ไม่นาน ลูกสาวก็โทรมาหาผมทันทีพ่อคะ หนูกับแม่กำลังกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหาร แม่บอกให้พ่อมาด้วยกันค่ะ ผมดูเวลาในนาฬิกา ตอนนี้ปกติควรเป็นเวลาเรียนหนังสืออยู่ ผมรีบขับรถไปที่ร้านอาหารทันที พอเธอเห็นผมซาเวนวีก็ยิ้มฉันที่รักคุณมาแล้วหรอคะ รอยยิ้มของเธอทำให้ผมขนลุกซู่ซาเวนวีคุณคิดจะทำอะไร ผมอยากกอดลูกสาว แต่กลับถูกเธอมายืนขวางไว้ข้างหน้าซาเวนวีจะตามไปด้วย ฉันแค่พาลูกมาทานอาหารเองคุณก็มากินกับพวกเราเธอ พ่อนั่งลงทานกับพวกเราสิกะ แววตาของลูกเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา ผมเพิ่งจะนั่งลงลูกสาวก็อยากจะไปเข้าห้องน้ำ ตอนนั้นซาเวนวีกำลังจะไปด้วย แต่ผมจับแขนเธอไว้เวียนเวียนโตแล้ว เขาเดินเองได้ มีอะไรคุณก็พูดมา อย่างแรกคือแต่งงานกับฉันไหม อย่างที่สองคือแบ่งทรัพย์สินของคุณให้ฉันครึ่งหนึ่ง ไม่อย่างนั้นฉันจะไปแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูลูกกับคุณ พอพูดจบ เสียงโทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้น เป็นสายจากลูกสาวพ่อคะ วันนี้หนูรู้ว่าแม่มีแผนไม่ดีแน่นอน คุณปู่มารับหนูไปแล้ว พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ จู่ๆใจผมก็อบอุ่นขึ้นมา ลูกสาวผมโตจริงๆแล้ว พอวางสายได้ไม่นาน ผมก็เหลือบเห็นชูเดี่ยวกวนโผล่มาที่ร้านอาหารเหมือนกัน เที่ยวฝานแกนี่แหละทำให้ฉันตกต่ำขนาดนี้ วันนี้ฉันจะทำลายแกให้ยับเยินสเวิร์นวิแสยิ้มมุมปาก เที่ยวฝานถ้าคุณยอมแบ่งทรัพย์สินให้ฉันครึ่งหนึ่ง วันนี้เดี่ยวกวนก็จะปล่อยคุณไป ที่แท้สเวิร์นวีกับชูเดี่ยวกวนร่วมมือกันไว้แล้ว แถมยังวางแผนล่อผมออกมาที่นี่ เพื่อจะแย่งชิงทรัพย์สินของผม ในมือของชูเดี่ยวกวนมีขวดของแล้วอยู่ขวดหนึ่ง ดูไม่ออกว่าเป็นอะไรแต่กลิ่นฉุนมาก เขาเขย่าขวดในมือเบาๆ แล้วยิ้มอย่างร้ายกาจ อยากลองชิมรสกรดซัลฟิวริกเข้มข้นดูไหมล่ะ อยากได้ทรัพย์สินของฉันนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ผมรีบคว้าโต๊ะอาหาร พลิกขึ้นมาบังตัวเองเอาไว้ กดเลยไม่โดนตัวผมแม้แต่นิด กลับกันชูเดี่ยวกวนเลื่อนพื้นล้มลงไป ทันใดนั้นก็มีเสียงฉาต่อดังลั่นเสาเวินวีโดนกรดสาดเข้าเต็มเต็มชูเดี่ยวกวนพ่อแตกตื่น เลยทำกรดหกใส่ตัวเองด้วย สภาพที่เกิดขึ้นสยดสยองสุดๆ ใบหน้าของเสาเวิร์นวีถูกกรดทำลายจนเสียโสมทันที ส่วนชูเดี่ยวกวนก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย ต่อมาเกิดอาการป่วยกระทันหันและตายในคุก